จากโรงเรียนลาซานจันทบุรีนะคะ แต่ว่าได้เลือกอยู่กลุ่มของโรงเรียนชุมชนวัดราชบำรุงนะคะ ก็ ขอนอกเรื่องนิดนะคะ เวลามายืนตรงเนี้ยเข้าใจความรู้สึกของเด็กสตาร์เลยค่ะ <laughs> ก็เรื่องของกิจกรรมนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จากที่วิเคราะห์ที่ครูเขา สามห่วงการใช้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของครูเขาเนี่ย เราก็มาออกแบบกิจกรรมการหน่วยการเรียนรู้ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ เป็นชมรมของโรงเรียนนี้นะคะ ก็ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังก็เพื่อให้ผู้เรียน มีความรู้ในการนวดฝ่าเท้านะคะ 2 เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติ การนวดได้อย่างถูกต้องตามวิธีการนะคะ 3 เพื่อให้ผู้เรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างพอประมาณนะคะ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองในเรื่องของการรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง แล้วก็ ครอบครัว แล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะคะ 4 เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรมในเรื่องของความกตัญญู ขยัน ใฝ่เรียนใฝ่รู้ อดทนนะคะ ขอโทษนะคะ ตกไปนิดนึง เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนะคะ ในเรื่องของความกตัญญู ขยัน ใฝ่เรียนใฝ่รู้ อดทน มีวินัยเมตตานะคะ สาระสำคัญก็คือการนวดฝ่าเท้าเป็นแผนไทยเนี่ย เป็นภูมิปัญญาอีกทางหนึ่งที่ช่วย บำบัดอาการปวดเมื่อยนะคะ ของร่างกายนะคะ สาระการเรียนรู้ก็เรื่องของการนวดฝ่าเท้าแผนไทยเพื่อสุขภาพ นะคะ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนก็ได้ทั้ง 5 สมรรถนะนะคะ ก็การสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ภาระงานของเขาก็คือการนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ นะคะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นำไปสู่ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ก็คือ ใฝ่เรียนรู้ ขยัน อดทน กตัญญู แล้วก็ อื่นๆอีกมากมายนะคะ อันนี้ตอนเขียนผู้เขียนไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองนะคะ ก็เลยมันย้อนไปย้อนมาหน่อยนึงนะคะ ก็ เขาก็เราให้การบ้านเด็กไปก่อน ก็คือเด็กเขาไปสอบถามผู้ปกครองแล้วก็บันทึก นะคะ การ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของผู้ปกครองของเขา จากนั้นเขาก็ เขาก็นำแบบสอบถามนั้นน่ะที่เขาบันทึกมาพูดคุยกันในห้องว่า มีปัญหาอะไรบ้าง ผู้ปกครอง มีปัญหาสุขภาพด้านไหนนะคะ แล้วก็ นำเสนอแนวทางการแก้ปัญหา นะคะ สุขภาพของคนในบ้าน โดยครูก็อาจจะใช้คำถาม นะคะว่าทำไม ถึง ทำเพื่ออะไรนะคะ อย่างไรเท่าไรนะคะ เด็กก็พอได้แนวทางออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ร่วมกันเลือกเรื่องที่เขาคิดว่ามันเป็นแนวทางการแก้ปัญหา นะคะ แล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน นะ จากนั้นเขาก็ไปสืบค้นข้อมูลในเรื่องของการนวดฝ่าเท้า อาจจะเปิดจากอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่านจากหนังสือใบ โฆษณาหรือว่าไปสอบถามภูมิปัญญาท้องถิ่น เพราะว่าเด็กบางคนในห้องพ่อแม่เขาก็มีอาชีพนวดนะคะ จากนั้น นะคะ เราก็ให้เด็กเนี่ย ทำ เดี๋ยวนะคะ มันย้อนไปย้อนมานิดนึง
ต่อจากข้อสี่ต่อจากข้อสี่
ต่อจากข้อสี่ แล้วเราก็ให้เด็กเนี่ยใช้ใบกิจกรรมนะคะ หลักคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือให้เขาตอบคำถามว่า ทำไมเขาถึงเลือกการนวดฝ่าเท้าเหมือนกับย้อน เพราะช่วงเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตรงเนี้ยเป็นขั้นนำ นะคะ หนูลืมบอกว่าใช้เทคนิคกระบวนการฝึกปฏิบัติจริงนะคะ ก็ เขาก็ต้องคิดว่าทำไมเขาถึงเลือก ถ้าเลือกการนวดฝ่าเท้าเขาใช้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง นะคะ ต้องไป ที่ไหน ใช้วิธีการอย่างไรจึงจะได้ความรู้ออกมานะคะ มีเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกตรงนี้ นะคะ พอเขาทำไปกิจกรรมนี้แล้ว จากนั้นเราก็ถึงขั้นสอนคือเชิญภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ มาให้ความรู้ ในเรื่องของวิธีการนวด ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์การนวดนะคะ จุดต่างๆนะคะ จากนั้นเขาก็ฝึกปฏิบัติจนเกิดความชำนาญ สุดท้ายก็เข้าสู่ภาระงานของเขาก็คือเขาเปิดให้บริการ นะคะ ทีนี้ในระหว่างที่ ทำกิจกรรมตรงนี้เราก็จะมีการประเมินผล ระหว่างที่เราจัดกิจกรรมก็จะมีเครื่องมือคือแบบสังเกตพฤติกรรมนะคะ ที่มีทั้งเดี่ยวและกลุ่ม แบบสัมภาษณ์ แบบสอบถาม แล้วก็ การสรุปถอดบทเรียนนะคะ ค่ะ